إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ข้าผมรับความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อ สันติสุขพึงประสบแก่ผู้ที่รักอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เป็น ศาสนทูตเป็นรอซูลนะครับที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยและพระองค์ทรงรับรองใครก็ตามที่ปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาจะได้รับความรอดปลอดภัยทั้งชีวิตทั้งในโลกนี้ และก็โลกหน้าดังเช่นกันครับพี่น้องที่รักขอแล้วครับซีเราะห์ หรือเรื่องราวประวัติศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับทุกขณะย่างก้าวของท่านนบีครับเช้าจดสายบ่ายจดเย็นจนกระทั่งกลับไปสู่อัลลอฮ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ล้วนแล้วแต่เป็นข้อคิด ให้กับเราได้ทราบถึงครับว่าความยากลำบากของท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีในเหตุการณ์ต่างๆนั้นเป็นข้อคิดให้กับเราซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การกล่าวลอยๆเท่านั้นแต่นำเอาเรื่องราวต่างๆมาเป็นบทเรียนโดยเฉพาะความยากลำบากอย่างที่เรียนครับว่า ไม่มีครั้งไหนที่ท่านนบีนั้นจะได้รับความ ทุกข์ยากความลำบากหรือการบาดเจ็บสาหัสเหมือนกับช่วงของสงครามอุฮุดนะครับเป็นบทเรียนประวัติศาสตร์ที่วันนี้เราจะมาสรุปกันครับพบกับอาจารย์ อาลีสมบูรณ์ครับท่านผู้ชมครับ
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับอิควานุฟิดดีนอาซะกุมุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อาจารย์อบูบักรครับ เรื่องราวที่เราได้เล่า นะครับให้พี่น้องได้ติดตามรับฟังกันนะครับใน ช่วงของสงครามบาดัร หรือว่า สงครามอูฮุดเองเนี่ย จากอายะห์อัลกุรอานเนี่ยก็จะมี หลายๆอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้เกี่ยวกับรายละเอียดของสงครามที่เกิดขึ้น กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ ผู้ศรัทธาเนี่ยได้มองเห็นถึงข้อดีและข้อเสีย
ครับ
นะครับหรือว่าผลแห่งการกระทำ
ครับผม
นะครับที่เกิดขึ้นแล้วมันจะย้อนกลับมาที่ตัวของผู้ที่กระทำนั่นก็คือผู้ที่ ได้ ออกไปร่วมสงครามกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือผู้ที่ไม่ได้ออกไปร่วม
ก็ตาม
ก็ตาม
ครับ
เราจะได้รับบทเรียน จากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ ในอายะห์อัลกุรอานที่ได้บอกกับพี่น้องไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยก่อนที่จะไปสรุปกัน
ครับ ครับ
นะครับเกี่ยวกับเรื่อง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะลากอดซอดะกอกุมุลลอฮุวะดะ
อืม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
พระองค์รู้ดีอยู่แล้ว
ครับ
ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วจะเป็นอย่างไร
ครับผม
และผล ของการกระทำที่เกิดขึ้นแล้วใครจะได้รับผลกระทบบ้างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้
ครับ
และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้สัญญาไว้ถึงสิ่งที่พวกเขาได้กระทำ
ครับ
ทุกอย่าง คือทุกอย่างที่มนุษย์กระทำเนี่ย มันจะต้องมีการคาดโทษ
ครับ
จะต้องมีการตอบแทน
ครับ
การตอบแทนก็คือหมายถึงว่าถ้าหากว่าผู้ศรัทธา ทำดี
ครับผม
เชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผลที่จะได้รับตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามา ก็คือความดี
ครับผม
นะครับความดีถ้าหากว่าเขายังไม่ได้เสียชีวิตนะ
ครับ
ก็คือความดี ได้ยกสถานะ ได้อยู่ในสังคม
ครับผม
ร่วมกับบรรดาผู้ศรัทธาแล้วก็ เป็นผู้หนึ่งที่ถูก
ครับผม
เขาเรียกอะไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาป้องกันไว้ไม่ให้เขาได้รับโทษได้รับอันตรายในโลกดุนยา
อัลลอฮ์ทรงรับรอง
อันนี้ถ้าเขามีชีวิตอยู่
อ่า ครับผม
แต่ถ้าหากว่าเขาชะฮีด
อืมอันนี้
เขาตายในสงคราม
ครับผม
เขาต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์
ครับ
เขาเชื่อฟังคำสั่งรอซูล
ครับผม
แล้วก็เสียชีวิตเขาปกป้องศาสนาอิสลามปกป้อง
ครับผม
ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับผม
อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนสวงสวรรค์ให้กับเขา
ครับผม
อันนี้ซอดะกอกุมุลลอฮุวะดะ
ครับผม
มันคือข้อเท็จจริงที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้แบบนั้นจริงๆและเช่นเดียวกัน
ครับผม
ผู้ที่ไม่เชื่อฟังและผู้ที่ฝ่าฝืน ผู้ที่กลับกลอก
ครับ
ผู้ที่ไม่เชื่อต่อท่านรอซูลผู้ที่หนีทัพ
ครับ
ผู้ที่ไม่ยอมเข้าร่วมสงครามทั้งที่มีความสามารถ
ครับผม
ต่างๆเหล่านี้
ครับผม
ก็จะได้รับผลตอบแทนเหมือนกัน
ครับผม
นั่นคือการคาดโทษ นั่นคือ นรกยะฮันนัม
ครับ
พวกมุนาฟิกีน จะได้อยู่ในนรกชั้นที่ต่ำที่สุด
ครับผม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้
ครับผม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นการกระทำของพวกเขาเหล่านี้ไม่รอดอย่างแน่นอน
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึง ความคิดอ่านของบรรดาผู้ที่ ปฏิเสธ
ครับผม
บรรดาผู้ที่ กลับกรอก
ครับ
บรรดาผู้ที่ หวังในโลกดุนยา
ครับผม
และบรรดาผู้ที่หวังในโลกแห่งอาคิเราะห์
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้หมด
ครับผม
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราจะไม่สามารถหนีออกไปจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดได้เลย
ครับผม
หนีไปไหนอ่ะ
ก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรง บอกถึงผลดีและก็ผลเสียนะครับกับผู้ที่ อยู่ร่วมในช่วงของสงครามอาจารย์ครับผมนึกอยู่คนอยู่สองคนนะครับที่เป็นคนหนึ่งนะครับก่อนที่จะอูฮุดเนี่ยนะครับซอฮาบะห์ของท่านนบีเชิญชวนเขาสู่อิสลามแต่เขาก็ไปรับอิสลาม
ครับ ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ชื่อกุสมานคนชื่อโรเบียนะครับสองคนอาโรเบียนะครับสองคนเนี่ยปรากฏว่าช่วงที่ท่านนบีได้ให้ไปตรวจตาดูว่ามีใครบ้างที่บาดเจ็บเสียชีวิตนะครับก็ไปเจอคนที่กำลังหายใจรวยรินบอกทำไมก่อนที่จะอุฮุดทำไมพวกเราเชิญสู่อิสลามทำไมท่านไม่มาล่ะและตอนเนี้ยท่านมาบาดเจ็บอยู่ที่นี่บอกว่าที่มาเพื่ออะไรเพื่อวงตระกูลเพื่อชื่อเสียงใช่ไหม
ครับ
แต่ชายคนนั้นซอฮาบะห์ท่านนั้นก็บอกว่าฉันมาเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลจะรับอิสลาม
อัลลอฮฺอักบัร
มาชาอัลลอฮ์ครับมาเสร็จแล้วบอกที่มาเพื่อรับอิสลามแต่ก่อนหน้านี้ฉันไม่ต้องการจะให้ใครบอกว่าฉันถูกบังคับนะ
ครับ
ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานแล้วเนี่ยบอกว่าท่านนบีบอกเขาเป็นชาวสวรรค์และซอฮาบะห์ท่านเนี่ยนะครับยังไม่ทันละหมาดด้วย หมายความว่าพอสู่ของสงครามอุฮุดเข้ามาเลยแต่อีกคนหนึ่งที่กุสมาน คนนี้ก็นอนหายใจดูเลยอยู่ข้างๆเหมือนกันซอฮาบะห์ก็ถามว่า ท่านเป็นอย่างไรบ้างท่านออกมาต่อสู้เพื่อใคร กุสมานก็บอกว่าฉันไม่ได้ต่อสู้เพื่ออัลลอฮ์และรอซูลของพวกท่านหรอกแต่ฉันสู้เพื่อที่จะปกป้อง ชาติพันธุ์กลุ่มชนของท่าน
นะ
สุดท้ายก็เสียชีวิตในสงครามพวกเขาฆ่า กุเรชต้องเกือบ10 คนนะคนนี้กุสมานเนี่ย
คือสามารถที่จะฆ่าศัตรูได้
ได้ครับ
ครับแต่เป้าหมาย
แต่ปรากฏ ครับเพื่อชาติพันธุ์ของตัวเอง
เพื่อที่จะให้คนใน
เพื่อกลุ่มชนเผ่าพันธุ์
กลุ่มของตัวเองเนี่ยยกย่องว่าตัวเองเป็นผู้ที่กล้าหาญ
ใช่
นี่คือผล
ครับสุดท้ายนบีนี้คือชาวนรก เสียชีวิตในสงครามอุฮุดนะแต่ไม่ได้สู้เพื่ออัลลอฮ์ไง ครับผม
พี่น้องครับ จากที่อาจารย์อบูบักรได้บอกเนี่ย กุลลุอามาล
ครับผม
บิลคอวาติม
ครับผม
ทุกๆการงานของเราที่จะถูก พิพากษาเนี่ย
ครับผม
มันคือ สุดท้าย ของวาระแห่งชีวิตของเรา
ครับ
ไม่ใช่ช่วงต้น ไม่ใช่ อัลลอฮ์จะพิจารณาถึงการงานของเราที่แท้จริงเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ช่วงต้นที่เราเกิดมานะ
ครับ
ไม่ใช่ช่วงวัยเด็กที่เรายังเป็นเยาวชนอยู่
ครับยังไม่ครบศาสนานะครับ
ยังไม่ได้บรรลุศาสนภาวะ
ครับผม
ไม่ใช่
ครับผม
หรือในช่วงที่บรรลุศาสนภาวะไปแล้ว
ครับผม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะคิด
ครับ
คำนวณ แล้วก็บั้นปลาย ของเขา เอาละเอาตรงนี้มาคิดแล้วกัน
ครับผม
ไม่ใช่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคิดในช่วงท้าย
เฮือกสุดท้ายของเขา
เฮือกสุดท้ายของเขา
ครับผม
ขนาดว่าเขาไปออกรบอ่ะ
ใช่ฮะ
ก่อนหน้านี้เขาถูกชวนให้ไปสงครามบาดัรเขาไม่ไป
ครับผม
เขาไม่ไป
ครับ
ชวนให้ออกสงครามอูฮุดไป แต่ไปเพราะว่า
อืม
เพื่อที่จะให้ คนในวงตระกูลเนี่ยได้ บันทึกเอาไว้
ครับ
ได้ชื่อของเขาได้ถูกจารึกเอาไว้ว่าเขาออกสงครามอูฮุด
หนึ่ง หนึ่งในอูฮุดเหมือนกันอะไรประมาณนั้นครับ
ใช่ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ให้เขาชะฮีด
สุดท้ายชายคนเนี้ยก็ไม่สามารถจะทนความบาดเจ็บได้ ก็ฆ่าตัวเองตายในช่วงนั้นด้วยนะครับนั่นคือแผลสุดท้ายที่เขาทำร้ายตัวของเขานะครับ
นี่คือสิ่งที่ เราหลายคนเนี่ยมองข้าม
ครับผม
พี่น้องผู้ศรัทธาที่ได้รับคำสั่งจากท่านรอซูลให้ไปอยู่บนภูเขาเนี่ย
ครับ
แล้ว ก็ลงมาเนี่ย
ครับผม
เขาต้องการทรัพย์
อืมอันนี้มา ครับผม
เขาต้องการทรัพย์สงครามชนะแล้ว
ทรัพย์สินสงครามครับ
ลงมาเก็บทรัพย์
อืม
สงครามกันเถอะเพราะข้าศึกศัตรูถอยออกไปแล้ว
จะมัวรีรออะไรล่ะสงครามชนะแล้วนี่ชาวกุเรชหนีกันไปหมดแล้วไม่ต้องรอ
ใช่ แต่มีบางคนไม่ได้ต้องการทรัพย์
ครับผม
ต้องการที่จะ ให้ชื่อนั้นถูกบันทึกไว้ว่าเขาได้อยู่ร่วมในสงคราม
ครับ
สมรภูมิอูฮุด
ครับผม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ไ
อืม
ด้ให้เขาชะฮีด
ครับใช่
เพราะเขาต้องการสิ่งยูรีดุตุนยา
อืมต้องการสิ่งที่ทรัพย์สินในโลกนี้เท่านั้นเองชื่อเสียงเกียรติยศ
เชื่อเสียง
ครับผม
มันนอกเหนือจากทรัพย์สินคือกอนีมะที่ลงมา
ครับ ครับผม
บางคนอาจจะไม่ลงมาแต่อาจจะเชื่อฟังคำสั่งของท่านรอซูลแต่ว่า
ครับ
แต่ว่าหวังที่จะให้ชื่อของเขานั้นถูกจารึกเอาไว้
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ให้เขาเป็นชะฮีด
ครับ
เหมือนกัน เราทำงานศาสนา
ครับผม
เราต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะให้อิสลามนั้นคงอยู่
อันนี้ต้องแต่งเนียดกันมา
อันนี้คือต่อสู้นะ
ครับผม
ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะให้อิสลามนั้นคงอยู่ต่อไป
ครับต้องหันกลับมาเช็คตัวนะว่าเพื่ออะไร ผู้พูดอย่างเราด้วยครับ
ยังไงต่อ
ครับผม
เราต่อสู้ให้อิสลามคงอยู่เนี่ย
ครับผม
เราหวังอะไรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืมครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าหากว่าเราหวัง เพื่อที่จะเป็น
อืมได้ชื่อนะ
มีชื่อเสียงเป็นทุกครู
ครับผมนั่นแหละอันนี้ชัดเจนอันนี้ตรงๆกันเลยว่ากันตรงเราก็ต้องเตือนตัวเราด้วยแหละนะครับอาจารย์โดยประมาณ
ครับผม หวังที่จะให้ คนอื่นเขาเรียกเราว่าอาจารย์
อืม อย่างบอโต๊ะครูอุสตาดเชคอะไรก็แล้วแต่
ห
มาลานาก็ว่ากันไป
วังถึงขนาดจะให้เขาเรียกเราอ่ะเราเป็นคนอาเลมจริง
ครับผม ครับ ใช่นี่มีความรู้
เรามีความรู้จริง
มีความสามารถจะเตือนสามารถที่จะบอกได้จดจำหะดีษอัลกุรอานได้
แต่เราหวังว่าจะให้คนอื่นนั้นเรียกเราว่าอุลามะ
ทั้งหมดเลย อืมนักวิชาการคนหนึ่ง
ใช่
อะไรประมาณนั้น
เราก็ได้แค่นั้นแหละครับ
บิลละ ครับผม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แค่นั้น
ครับก็ต้องการแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
ครับผม
เราไม่ได้หวังในความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับผม
ถ้าคุณหวังจะให้คนเขาเรียกคุณว่าอาจารย์
อืม
คุณไม่ได้ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺ
ครับคือถ้าไม่ได้เรียกอาจารย์นี่ไม่หัน
คุณไม่ได้ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
<laughs> ครับผม
คุณไม่ได้ออกไปรบ
ครับ
คุณไม่ได้ออกไปเพื่อที่จะเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺและรอซูล
ครับผม
อันนี้มันชัดเจน
ครับ
นะครับเอามาเปรียบเทียบกันได้
ครับ
สิ่งที่เราทำ
ครับ
การงานต่างๆแม้กระทั่งสิ่งที่เราใช้จ่ายหรือว่าเสียสละมันออกไปเนี่ย
ครับ
ถ้าหากไม่ได้เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่รับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในสงคราม อูฮุดครั้งนี้เนี่ย
ครับ
บรรดาซอฮาบะห์หลายท่าน
ครับผม
เสียสละ
ครับ
ทรัพย์เพื่อที่จะให้อิสลามคงอยู่ออกไปรบอ่ะ
อืม ครับผม
เพื่อที่จะให้อิสลามไม่แพ้
ครับ
ศัตรูต้องการที่จะล้างแค้นโอ้โหสงครามบาดัรแพ้
ครับผม ครับครั้งนี้มาเต็ม
ต้องกลับมาล้างแค้นเอาให้เต็ม
ความอาฆาตโกรธแค้นมาเต็มหัวอกของพวกเขา
ใช่
ครับผม
ต้องทำให้อิสลามนั้น
อืม
ไม่มี
ครับผม เรียกว่า
รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะต้องถูกสังหารถูกฆ่า
หมดไปเลย ครับ ครับ
ถ้ารอซูลถูกสังหารแล้วอิสลามจะหมดไป
ทุกอย่าง ครับผม
อิสลามจะไม่เกิดขึ้นที่มะดีนะห์
ครับ
อิสลามจะไม่ได้มาทำอะไรเราได้
ครับผม
ที่มักกะฮ์
ครับผม
เพราะว่าช่วงก่อนหลังจากสงครามบาดัรเนี่ย
ครับ
มักกะฮ์ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ครับ
ผู้คนกลัวไม่กล้าในการที่จะเดินทาง
อืม ครับ
นำกองคาราวานออกไปเพราะกลัวฝ่ายมุสลิม
ครับเพราะเมืองมะดีนะห์จะต้องผ่านเนี่ย
ใช่
ส่วนมากเลยหนทางจะต้องผ่านเมืองมะดีนะห์นะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราพบกันช่วงตีสองนะครับ
ได้ครับ
กับจะจีบรับหนึ่งครับพักสักครู่เดียวครับพี่น้องครับ
ฮะยากุมุลลอฮ์บารักัลลอฮุฟี
إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا.